ครับก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผม สำหรับวันนี้ ก็คิดว่าจะเอา เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับผมซึ่งก็ยังเป็นดราม่ากันอยู่นะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับ ปี08ครับ แต่นี่จะเป็น องค์พิมพ์เตารีดนะครับ เป็น05ครับ เอามาฝากให้ชมกันครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นพระที่ผม รัตนาขึ้นคอประจำนะครับ ก็สลับกับองค์อื่นด้วยครับผม ครับก็ ฝากให้ชมกันนะครับผม ซึ่งเป็นเนื้อ นวะนะครับ หาชมได้ยากนะครับผม มาฝากกันครับนี่เป็น05ครับ เป็น องค์หล่อนะครับผม หลวงปู่ทวดปี05นะครับผม ถึงช่วงนี้ เหรียญเสมา08นี่ก็ดราม่ากันอยู่ครับผม <laughs> ยังหาข้อยุติกันอยู่ครับ <laughs> แท้จริงแค่ไหนสิครับผม <laughs> ตัวนี้เป็น05ครับของ หลวงปู่ทวดครับผมเป็นพิมพ์เตารีดนะครับ แต่เขาบอกว่าเนื้อนวะนี่ สร้างน้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้ เนื้อนี่นะครับผมนวะนี่จะ ไม่เยอะครับ ราคาค่อนข้างสูงกว่าเพื่อนนะครับผมสำหรับเนื้อโลหะนะครับผม ยกเว้นเนื้อทองคำครับ <laughs> ที่ดราม่าครับเนื้อทองคำครับผม ครับแล้วก็มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเอามาฝากให้ชมนะครับ นี่ก็เพิ่งยังไงแล้วครับทุกครั้งยังไม่ได้เห็นสมหน้าสมตากันนะครับ ทีนี้ว่าจะทำเป็นคลิปแบบให้เห็นสมหน้ากันนะครับจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับผม เอามาฝากครับแล้วก็มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก็ต้องขออนุญาตสลับกล้องนะครับผม ต่อไปด้านหน้านะครับ ครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ซึ่ง พระองค์นี้นี่ ก็มีคราบนะครับคราบไขขึ้นนะครับผม ที่เป็นคราบสนิมประมาณนั้นนะครับผม ก็มีคราบขึ้นตามอันนี้นะครับตามเนื้อพระนะครับผม ก็น่าจะ บ่งบอกถึงความเก่านะครับเป็น025 05ครับผม โอ้ถ้าพูดถึงว่า05นี่ก็ เกิดก่อนผมอยู่ สร้างก่อนผมเกิดนะครับ7ปีครับ เพราะว่าผมเกิด 2512 นะครับผม ก็แปลว่าสร้างก่อนผมเกิดอยู่ 7 ปีครับสำหรับ องค์นี้นะครับผมของหลวงปู่ทวดนะครับผม ครับแล้วก็มาเอาออกจากกรอบนะครับ เพราะอาจจะมีอุปกรณ์ที่ <laughs> อย่าขำนะครับผมอุปกรณ์ในการแกะภาพผมนะครับ <coughs> ก็จะได้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก็คิดว่าทำคลิป ถ้าไม่ ยุ่งยากมากนะครับ ก็ว่าจะเอาออกจากกรอบมาให้ได้ชมกันนะครับผม ถึงจะนี้กว่ากันนะครับผม ครับแน่นแล้วนะครับ โอ้โหครับ โอ้เล็บมือก็จะพังแล้วครับทีนี้ไม่ไหวครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวหาอะไรสักอย่างก่อนครับมาแคะๆก่อนครับ โอ้อาจจะ <laughs> ดูเหมือนน่ากลัวนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับใจดีครับ ดูมีดนะครับ โอ้โหเลยนะครับผม ครับ หลุดแล้วนะครับ ดูกรอบก็กรอบแบบโบราณนะครับบ้านนอกบ้านนอกเลยนะครับ พระบ้านนอกก็ไม่ใช่ว่าไม่แท้นะครับแท้นะครับผม นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ท่านนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับผมผมลองซูมดูนะครับผมจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะโทรศัพท์ครับ ก็โอเคครับผมพอใช้ได้ครับ นี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผม โอ้กล่องไม่รู้เป็นยังไงครับ ครับดูเนื้อท่านนะครับ นี่จะเป็น องค์หล่อนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับองค์หล่อนะครับผม ดูเนื้อพระนี่เนอะๆนะครับ เนอะๆมี ผดในการหล่อนะครับผมไม่ใช่ผ้าปั๊มนะครับ ช่วงนี้ก็ดราม่านะครับไม่ว่าจะเป็น ผ้าหล่อหรือผ้าปั๊มนะครับ <laughs> ยังถกเถียงกันอยู่นะครับผม นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับผม ก็ถือว่าสวยนะครับดูคราบท่านนะครับ นี่จะเป็น หล่อแล้วก็มาแต่งตะไบนะครับผมคิดว่านะครับนี่คือผมสันนิษฐานนะครับ สันนิษฐานว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผม ครับ ผมก็จะไม่เอากล้องส่องนะครับ เอาซูมเอานี่แหละครับผม แต่ก็พอได้อยู่ครับ นี่ครับตะไบจะ ยังเป็นรอยตะไบอยู่นะครับผม น่าจะเป็นตะไบรอยเก็บข้างเก็บอะไรนี่แหละครับ ให้มัน เรียบร้อยนะครับผมในการหล่อนะครับ พอหล่อเสร็จก็มาตะไบแต่งนะครับผม ความเรียบร้อย โอ้กล้อง โฟกัสไม่ค่อยได้นะครับ นี่ครับ ถือว่าสวย ที่จริงคราบนี่ก็อันนี้ครับเป็นคราบสนิมครับ ขึ้นสนิมเขียวครับสำหรับองค์นี้นะครับ เป็นคราบสนิมเขียว นี่ครับ จะเป็นผดเป็นผดอยู่ครับในการหล่อนะครับ ถ้าเราส่อง ดีๆเนี่ยเป็นผดเล็กๆนะครับ ในการหล่อขององค์พระท่านนะครับ ก็อาจจะไม่อยาก ประกาศชี้มากนะครับ เพราะว่าดูแล้วก็นี่อยู่ครับผม ที่ผลในการหล่อนะครับ กล้องผมว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม แต่เขาว่าเนื้อนวะนี่ มีน้อยนะครับเนื้อนวะครับนี่จะเป็นด้านหลังนะครับ ดูผลในการหล่อนะครับผม05ครับ แปลว่าสร้างก่อนผมเกิดอยู่7ปีครับ เพราะว่าผมเกิด12นะครับผม7ปี6ปี ปีที่7ร่วมกันครับ 7 ปีนะครับผม6ปี ปีที่7ผมก็เกิดพอดีครับ แม่นบ่ล่ะ ใช่ไหมล่ะใช่อยู่หรอก05นั่น10 12ครับผมปีผมเกิดนะครับ นี่ครับ จะสวย สวยนะครับกล่องมันโฟกัสไม่ค่อยได้นะครับผม มันโฟกัสไม่ค่อยได้นะครับ นี่ก็ยังเป็นรอยชนวนอยู่นะครับผม ในการหล่อนะครับ <coughs> เสียงธรรมชาตินะครับ เสียงแหบแห้งครับ ไม่รู้ใช้เสียงอะไรหรือเปล่ามากครับ ถึงได้เป็นแบบนี้ครับผม ก็ไม่ได้ไป ร้องตะโกนเหมือน แถวสระแก้วนะครับ แต่เสียงแหบแห้ง ไม่แล้วครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็ทำให้ อันนี้ครับสุขภาพเราเปลี่ยนแปลง นี่ครับ ดูสิครับสวยนะครับ โอ้ย กล่องผมมันไม่ได้นะครับ กล้องไม่ค่อยได้ กลายเป็นสนิมเป็นสีอื่นไปเลยนะครับทีนี้ ที่จริงเป็นสนิมสีเขียวนะครับ โอ้สนิมเขียว เพราะว่าเนื้อนี้จะ สร้างหน่อยนะครับสำหรับเนื้อนี้ครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงกว่าเพื่อนครับ ยกเว้น เหรียญทองคำอย่างที่ว่านะครับผม องค์ทองคำอย่างที่ว่านะครับ สำหรับพิมพ์เตารีด นิยมมีอย่างนี้ครับ เนื้อนี้จะแพงกว่าเพื่อนนะครับ สวย สวยหน้าครับ ผมก็ไม่พูดอะไรมากนะครับ ก็คงรู้ว่าหลวงปู่ทวดนี้เป็นสร้างจากวัดไหนนะครับผม ทุกคนก็คงรู้นะครับผม คงจะวัดช้างให้นะครับ หลวงปู่ทิมท่านนะครับ ที่สร้างนะครับผม วัดช้างให้ครับ หลวงปู่ทวดครับผม ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ถ้าใครมีก็เก็บนะครับผม นี่ก็ผ่านการสึกการใช้มาหนักพอสมควรครับ สึกไปหมดแล้วครับ แต่ก็บ่งบอกถึงความเก่านะครับผม ครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เผื่อใครสนใจก็ โทรสอบถามได้นะครับ คลิปพระที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้หรือ องค์หลวงปู่ทวดนี้ก็ คุยกันได้นะครับ ถ้า คิดจะ เช่านะครับผม แบ่งปันครับผม ยังก็ทัก คอมเมนต์มานะครับ ไม่งั้นก็โทรก็ได้ครับผม 098 นะครับ 493 4593 นะครับ ก็คุยกันสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ให้หลวงปู่ทวดนะครับ ปกปักรักษาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ อยู่ดีมีแรงครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ